ดูสิคะ ห้างเจ๊งไปแล้ว ปิดตัวกันไปเป็นแถวเลยค่ะ ห้างที่ Croydon เพื่อนๆ ร้านค้าต่างๆ จุ๊บ สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีทุกท่านผู้ติดตามลูกคุณหนู UK นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Croydon นะคะสำหรับเมืองนี้เนี่ยเป็นเมืองที่ฉันไม่เคยพา FC นะคะมารีวิวกันเลย วันนี้เนี่ยถือโอกาสนะคะได้พา FC มาที่นี่แล้วที่นี่เนี่ยส่วนใหญ่คนอังกฤษเนี่ยเขาจะรู้จักกันเมืองนี้เนี่ยถือว่าเป็นเมืองที่เป็นบ้านเกิดของเคทมอสนะคะ ใครที่ถ้าเป็นรุ่นเดียวกับแชมก็จะรู้จักนางแบบชื่อดังของอังกฤษนะคะเคทมอสเนี่ยก็โตมาที่นี่เกิดที่นี่นะคะที่เขต Croydon เนี่ยเมือง Croydon เนี่ย Croydon เนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่ที่ rough area แล้วก็เป็นย่านที่มีอาชญากรรมนะคะค่อนข้างสูงนะคะ เนื่องด้วยว่าเป็นพื้นที่ที่แบบว่าค่อนข้าง run down อ่ะเพื่อนๆค่ะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามาถึงที่นี่กันแล้วเดี๋ยวก็เราจะพา FC นะคะไปชมตลาดไปดู street market ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งใน street market ที่เก่าแก่นะคะแห่งหนึ่งของเมืองเซรีนะคะ จริงๆแล้วอ่ะมันใช้เวลาไม่เกิน 1 ชั่วโมงเท่านั้นจากเซ็นทรัลลอนดอนนะคะ นั่งรถไฟมาถึงที่นี่ แต่ว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้อยู่ในเขตของลอนดอน มันไปอยู่ที่borough ของเมืองเซรีแทนนะท่านผู้ชมค่ะนะคะอ่ะถ้าจาก South ลอนดอนทางบริกสตันสเตรดัมเนี่ยก็นั่งรถมาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ 40 นาทีเอง เพื่อนๆไป่ะเดี๋ยวเราไปดูตลาดกันดีกว่า พูดคุยเยอะยาวแล้วนะคะ แต่ก็ถือว่า อยากพา FC มาดูจริงๆนะคะ เราเปลี่ยนบรรยากาศกันมาบ้าง Welcome to Croydon ค่ะ อุ้ย นะจ๊ะดู ไม่ค่อยมีอะไรเลยค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวฉันจะพารีวิวนะคะ เนื่องด้วยเพราะว่าผลกระทบจากพิษโควิดนั่นแหละนะคะ บรรยากาศแต่ว่า ค่อนข้างเงียบนะคะ ก่อนหน้านี้ฉันว่าน่าจะคนเยอะกว่านี้ แต่ก็เป็นตลาดพวกผักผลไม้สดนะคะ คนไม่มีเลยเธอ ดูสิผลไม้มากมาย คนไม่มีเลยนะคะ ประปราย ผลไม้สดผักสดเยอะแยะเลย ผับอันนี้ดูแบบว่าเฮ้ยค่อนข้างน่าอยู่ ดูสิคะ ประปรายค่ะ ตะกร้าละ1 ปอนด์เท่านั้นเองนะคะ เพื่อนๆไม่แพงเลย อย่างองุ่นเนี่ย2 ตะกร้า40 บาท พริก โอ้โห เม็ดเป้งๆเลย1 ปอนด์เพื่อนๆ ถูกมาก
I make space to protect my colleagues.
องุ่นถูกค่ะ 2 ตะกร้า1 ปอนด์เอง ค่อนข้างเวิงวางมากนะจ๊ะท่านผู้ชม มีมะระด้วยอ่ะ เจอมะระด้วย แต่ไม่รู้จะทำอะไรกินดี ขี้เกียจแบกผลไม้ไปเดินนะคะ แต่ว่าพริกเนี่ยค่อนข้างถูก น่าจะเอาไปคั่วหรือว่าทำอะไรกินดี นี่รถ tram นะคะ รถ tram ก็คือรถราง pomegranate นี่ ลูกละ1 ปอนด์เท่านั้นเอง สดน่าดูเลยค่ะ ไม่ค่อยมีอะไรอะนะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นตลาดที่เวิงวางล้างมากเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเดินกันต่อ นี่ร้านขายปลาก็มี Fishmongers นะคะ ร้านวิกค่ะ สำหรับคนที่ต้องการใส่วิก อันนี้ก็สวยดี ราคาตามที่เห็น จือปนี้เป็นเพชร ทอง 14 กะรัต 18 กะรัตอยู่ที่ 500 ปอนด์ 20,000 บาท ดูสิคะ ห้างเจ๊งไปแล้ว ปิดตัวกันไปเป็นแถวเลยค่ะ ห้างที่ Croydon เพื่อนๆ ร้านค้าต่างๆ จุ๊บ นะคะ ดูสิ Debenhams ก็ปิดตัวค่ะ close down นะคะอ๋อ open November 2020 หมาเห่ามากเพื่อนๆ ดูนี่ ร้าน ปิดตัวไปหมดเลยค่ะ ห้างข้างในก็เงียบเชียบเลยนะคะ ดูสิ ร้านปิดตัวไปนี่เป็นร้าน น่าจะเป็นขายดีวีดีหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะคะ ปิดหมดเลยค่ะท่านผู้ชม นี่ก็ปิดนะจ๊ะ โควิดทำพิษหมดเลยนะคะ เนี่ยแหละเศรษฐกิจพัง ที่นั่นก็ยับเพื่อนๆ close down นี่เขียนป้าย ทุกอย่างพังหมดค่ะ บางท่านที่ถามแชมมาเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์เศรษฐกิจอังกฤษเป็นยังไง ให้ดูตามที่เห็นเนี่ยนะคะ เงียบมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ
There's all their points made here.